เราอยู่กันที่เมืองจีนครับเป็นวันที่ สิบสี่ ตุลาครับตอนนี้ก็ช่วงเย็นๆนะตื่นแล้วครับมาถึงประมาณเอ่อเก้าโมงครึ่งนะฮะแล้วก็หลับเลยหลับกันยาวนะครับอากาศดีมากวันนี้เย็นๆนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ถนนหนานจิงลู่นะครับที่ Shanghai นะครับเป็นไงบ้างโลกหนาวไหม
ไม่สนุก
เดี๋ยวส่งกลับไปอยู่กับคนจีนเลยเรากำลังเดินไปที่หนานจิงลู่นะครับ
ห้างป๊อปมาร์ทตรงนู้น
ห้างป๊อปมาร์ทไม่ไปครับ บ้าบ้า
ไปห้างป๊อปมาร์ท
อากาศดีมากครับประมาณเอ่อยี่สิบองศานะครับเย็นๆ
พาไปป๊อปมาร์ทก่อนเด้ป๊อปมาร์ทกันเถอะไปป๊อปมาร์ทกันนะนะทุกคนเดี๋ยวที่
ที่ป๊อปมาร์ทที่ไหน
ที่ไหนประเทศ
ป๊อปมาร์ท
Shanghai ประเทศจีนป๊อปมาร์ทที่ประเทศจีนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรา
ประเทศ ประเทศจีนจังหวัด Shanghai
เซี่ยงจังหวัด Shanghai เดี๋ยวเราไปดูกันเลยสต็อป
จะบอกว่าอากาศดีมากนะครับเพื่อนๆแนะนำเลยซอยเฉพาะ Shanghai นะครับซอยนี้นะฮะแต่ยังไม่เปิดไฟ ของกินเยอะนะครับซอยนี้ อันนี้ก็เป็นช็อปหัวเว่ยที่ใหญ่ที่สุดในถนนหนานจิงลู่นะครับ แล้วก็มีห้างมิโซะเปิดใหม่เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับที่นี่ก็มิโซะที่นี่ก็เพิ่งเปิดนะครับผมมาสองรอบยังไม่มีเลยนะฮะ มีตัวการ์ตูน จากมินิโซะแลนด์มาไว้ที่นี่นะครับ ดู เด็กๆชอบกันคนเยอะมาก ดูฮะมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเพียบเลยครับ มีน้องหมีเนยด้วยครับเพื่อนๆใช่ไหม น้องหมีเนย ของเล่นเยอะมากครับ เพียบเลยครับ ส่วนมากจะเป็นตุ๊กตาแล้วก็พวกกระบอกน้ำอะไรพวกนี้นะฮะ
อุ้ยนี่ไงห้างป๊อปคอร์นเนี่ย
你看那个有没有划痕？那个上面。
มีจุ่มด้วยครับเพื่อนๆ
อุ้ยแม่
อ่าฟัฟฟี่ meatball ก็มาขายที่นี่นะครับพูดง่ายว่าจำลอง Pop Toy ไว้ที่มินิโซะด้วยนะครับ นี่ฮะ meatball นะครับ อยู่ในนี้นะฮะ หมูลูลูก็อยู่ในนี้นะครับ นี่ โดล่าแอนิมอลก็อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็น้องตัวนี้นะครับอยู่ในนี้เหมือนกันชื่ออะไรเนี่ย จำไม่ได้ น้องโดล่า น้องหมูลูลูครับ มินิโซแลนด์ เดินมาถึงตึกนี้ครับตึกนี้ก็จะมีพวกหมาล่าพวกของกินเยอะมากนะครับ ตรงในกาทิตซอนนะครับ นี่ฮะ ยูเบฮอตพอตอะไรพวกนี้เยอะมากแล้วก็มีร้านถังโฮลู่อยู่ข้างล่างครับ ตรงหัวถนนตรงนี้นะครับก็จะเป็นช็อปแอปเปิลครับโหคนคนจีนก็ชอบแอปเปิลเหมือนกันนะฮะ Apple Store นะครับ คนเยอะมาก
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับมากันเลย
ถึงที่ไหนครับ
ป๊อปมา
เข้ามาที่สาขาใหญ่ป๊อปมาร์ท Shanghai แล้วนะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรขายบ้างนะฮะ โอ้ตอนนี้ของนี้เยอะมาก อันนี้ก็เป็นช็อปหัวเว่ยที่ใหญ่อีกช็อปหนึ่งนะครับ ตรงข้ามกับป๊อปมาร์ทสาขาใหญ่นะฮะ แล้วก็มีช็อป Adidas สองช็อปอยู่ตรงนี้นะครับ และเราก็กำลังเดินไปตรงเดอะบันครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงแล้วฮะ อันนี้ก็เป็นช็อปกุชชี่นะครับ อากาศก็ยังเย็นสบายดีฮะ ถามคุณลูกรสชาติเป็นไง
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
ไม้เท่าไหร่
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทเราอยู่ที่
Shanghai จะไปจับไข่วัวกระทิงนะครับ
ตรงนี้ครับเรามาอยู่ตรงปลายถนนเดอะบันแล้วครับ
นี่ทุกคนทุกคน
ข้างหน้าก็เป็นหอคอยไข่มุก
นี่เราได้เบวิที
คนเยอะมากอากาศดีมากครับเพื่อน เราเดินมาถึงตรงเดอะบันแล้วครับผม คนเยอะมากครับเพื่อนๆ แล้วเราก็เดินต่อมาตรงวัวกระทิงนะครับเราจะเดินต่อไปตรงวัวกระทิงนะฮะ ตรงที่ตรงเดอะบันนะครับ ตัวกระทิงจะอยู่หลังป้ายตรงนี้นะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัวกระทิงเดอะบันนะครับที่เขาจะมาลูบไข่กัน เป็นไงบ้างครับ Shanghai ตรงเดอะบัน
สนุกมากเลยครับได้จับ
แล้ววัวกระทิงเป็นไงบ้าง
เป็นวัวของจริงเดินได้ได้จับไข่มันด้วย
เออดีมากเดี๋ยวกำลังจะกลับโรงแรมกันครับ
เรากำลังจะไปโรงเรียนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันที่ดิสนีย์
วันนี้เป็นวันที่สองครับจะไป DisneyLand Shanghai ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วเป็นไงวันนี้อากาศลูก
หนาว
หนาวใช่ไหมเย็นๆใช่ไหม เห็นเขาบอกว่าที่ DisneyLand ฝนตกนะครับ
พ่อเดิน
ตอนนี้เราเดินมาอีกฝั่งใกล้ถึงสถานียู่หยวนเจอแล้วฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นหอคอยไข่มุกชัดมากนะครับโรงแรมที่เราอยู่เนี่ยบอกเลยว่าสถานียู่หยวนสีม่วงเนี่ย ที่ไปเชื่อมต่อสีเขียวเนี่ยใกล้สุดของเรานะครับ
รอก่อน ใกล้ใกล้ดิสนีย์มาก
ใช่ ที่เห็นไกลๆก็คือหอคอยไข่มุกนะครับ การหยอดตู้รถไฟกดไปที่สีแดงเข้มครับเราจะไป
แดง
DisneyLand รีสอร์ทกดที่อังกฤษก่อน DisneyLand รีสอร์ทน่าจะอยู่เขาบอกลายสิบเอ็ดอ่ะนั่นไงปลายสุด กี่ใบครับกดเลย นี่ครับคนละห้าหยวนเองนะครับก็ถูกยี่สิบห้าบาทอ่ะกด คิว อาร์ payment อ่ะสแกน
เติมเงินยัง
ของเราก็จะใช้ True Money Wallet พอร้อยกว่าบาทเองนี่นะฮะตู้เป็นแบบนี้เราก็ใช้แอป True Money Wallet นี่ฮะแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็กดไปที่สแกนครับ แล้วก็มาสแกนตรงนี้แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ยี่สิบห้าหยวน
ใช่ก็ห้าคนไงเนี่ยร้อยสิบแปดบาทครับเรทวันนี้โคตรถูกครับไปตั้งไกลเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะหล่นตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่หยวนการ์เด้นนะครับสีเทานี่คือเขาไม่ได้ไปนะครับถ้าเต็มถ้าฝั่งนี้เป็นสีเทาก็คือต้องไปขึ้นอีกฝั่งโน้นนะครับ สีดำเข้มก็คือว่าจะเป็นสถานีที่รถไฟเดินทางไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราไปลงที่เจียวตงนะครับแล้วก็เป็นไปต่อที่สายสิบเอ็ดนะครับเป็นสีเลือดหมูนะครับเพื่อนๆที่เราก็รอรถไฟ ไปที่ DisneyLand Shanghai นะครับ โอเคเราลงมาแล้วหนึ่งสายนะฮะแล้วเราก็ต้องไปต่อสายสีเลือดหมูนะครับสีแดงเข้มๆเนี่ยเห็นไหมฮะก็คือลายสิบเอ็ดนะครับมันจะมีบอกนะครับสีเลือดหมูแดงเลือดหมูเนี่ยก็คือลายสิบเอ็ดนะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็ต้องมานั่งฝั่งนี้นะครับมันจะเขียน DisneyLand เนี่ยนะฮะสุดสายพอดีนะครับ เรามาถึงกันแล้วครับสถานีสุดท้ายก็คือดิสนีย์รีสอร์ทนะครับผม เรามาถึงแล้วครับดิสนีย์รีสอร์ทนะครับโหอากาศเย็นมากนะครับ ไม่คิดว่าอากาศจะหนาวขนาดนี้นะฮะเพราะผมไม่ค่อยชอบอากาศเย็นๆเท่าไหร่นะครับฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับโชคดีมากเพราะมาเช้าก็ฝนตกกระหน่ำนะฮะ เป็น เดี๋ยวเราอยู่ที่ไหนครับ
ดีนี่แอน
DisneyLand รีสอร์ทที่ประเทศ
อินโดนีเซีย
มั่ว ใกล้เดินถึงทางเข้าแล้วครับแต่ก็ไกลพอสมควรนะครับ DisneyLand รีสอร์ท Shanghai ครับผมวันนี้เราจะอยู่ดูพลุกันด้วยพลุเขาบอกว่าสามทุ่มนะครับแล้วก็ได้ข่าวมาว่ารถไฟรอบสุดท้ายคือสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมเราก็มา ถึงทางเข้าแล้วครับมันจะบอกว่า
Please follow security screening instructions from our cast.
Park Entrance นะฮะ
All personal belongings will be checked, and you will need to pass through a metal detector.
จะมีสองฝั่งนะครับฝั่งไม่มีกระเป๋ากับฝั่งมีกระเป๋านะ
All guests to Shanghai Disneyland are expected to comply with the Shanghai Disneyland rules and regulations, which can be found on the Shanghai Disney Resort official website.
ครับ ฝั่งไม่มีกระเป๋าเขาจะเขียนว่า no bag นะ ครับ ฝั่งนี้ คนที่พกกระเป๋า ต้องมาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าต้องตรวจกระเป๋ากันนะครับ
若您今日入园门票，
ทางเดินเหมือนเขาวงกตครับเพื่อนๆ
请由园区上海迪士尼区官方 A P P
เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ นี่ฮะ เราจะได้ตั๋วอันนี้มา
Stay
อันนี้ข้างหน้าดิสนีย์ครับ แต่ว่าไม่ปลื้มเลยคือ ต้องบอกว่าข้อห้ามนะครับ ห้ามพกไฟแฟลชมินิไฟแฟลชอะไรก็แล้วแต่ห้ามพกเข้ามา แล้วก็ไม้เซลฟี่สั้นๆ ก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องถือกล้องโซนี่ แซด วี วัน ด้วยมือนะฮะ แล้วก็กดชัตเตอร์ด้วยมือด้วย เซ็ง เข้ามาแล้วครับ เมื่อกี้ไปซื้อร่มมา โอ้โห ร่มแพงมาก อันนั้นเป็น Chip and Dale อยู่โน้นนะฮะ นี่มิกกี้เมาส์เขาไปถ่ายรูปกัน มิกกี้เมาส์ตัวจริง
เล่นเหรอพ่อ
ไม่ใช่ มิกกี้เมาส์ไง
เครื่องเล่นอะไรอ่ะ ถ่ายไหมลูก มากับอี ไปไปกินข้าว
ตัวมิกกี้เมาส์น่ารักมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นโดนัลด์ดักครับ นี่ เราเดินเข้ามาครับ ตอนนี้เราหิวกันมาก จะต้องไปหาอาหารกินก่อนนะฮะ
ยังไง
หิวมากจริง ฝนก็ตกครับ เราได้เมนูอาหารมาแล้วครับ นี่ นี่พิซซ่าสองถาดนะครับอลังการมาก หมดไปประมาณ สามพันกว่าบาท หกร้อยกว่าหยวนนะฮะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ แล้วฝนก็ตกกินก่อน แล้วเราค่อยไปเล่นเครื่องเล่นกันที่ DisneyLand รีสอร์ท Shanghai เรากินข้าวกันอิ่มแล้วครับ แล้วเราก็จะไปที่แรกกันก็คือซูโทเปียครับฝนก็ยังตกอยู่อย่างหนักหน่วงครับบ่ายสองครับ DisneyLand Shanghai ที่แรกเรามาตรงนี้กันครับ เราหาซูโทเปียไม่เจอเรามาเวโอนก่อนครับ
เด็กน้อยก็เล่นได้ครับ
มาแล้วครับขบวนพาเหรดบ่ายสามโมงตรงครับ ฝนแม่งก็ตก อ่า ดูมีตัวอะไรเนี่ย Chip and Dale อ่ะ Chip and Dale สนุปปี้อ่าสนุปปี้ อันนี้อะไร มู่หลานมู่หลาน Toy Story Toy Story อ๋อ นี่โดนัลด์ดักโดนัลด์ดัก เราก็มาอีกโซนนึงแล้วครับ บางโซนก็ไม่ได้ถ่ายรูปครับฝนมันตก อันนี้โซนนี้เป็นโซนซูโทเปียครับผม โซนซูโทเปียนี่สวยมากบอกเลยอลังการครับ ด้านในซูโทเปียครับ เดี๋ยวจะมีด้านในอีกครับ เป็นทางวน เรามาด้านในซูโทเปียอีกโซนครับ ยังไม่ถึงนะครับ
现在上警车，取下背包，上车后尽量往里坐，手臂、腿和脚都放在车里，
ด้านในซูโทเปียครับ ก็รอคิวครับ
安全压杠始终保持拉响。
โซนที่เราจะไปกันต่อครับ โซน Pirate of the Caribbean ครับผม เราจะไปตามล่าหาแจ็คสเปโร่กันครับ ตอนนี้เราเดินมาอีกเครื่องเล่นนึงครับ ก็คือเอ่อ Pirate of the Caribbean นะครับกำลังเดินเข้าไป คิวน้อยครับที่นี่ ตอนนี้ก็น่าสนุก Soaring Adventure Island นะครับ ฝนก็ยังไม่เลิกตกนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้ว ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ DisneyLand Shanghai นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งครับผม ก็มีโชว์แสงสีเสียงนะครับ ฝนก็ยังตกอยู่ฮะ คนเยอะมากครับเพื่อนๆ ดูดิ เรากำลังเดินทางกลับไปที่โรงแรมครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ฮะ จะเลื่อนนี่ไง ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้
สนุกอยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
ทั้งวันเลยวันนี้
ไม่อยากลงไป
ฝนก็ตกทั้งวัน เราก็เดินขึ้นมาบนสถานียี่หยวนการ์เด้นแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ เดินกันไปที่โรงแรมต่อ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปเย่หยวง
ยี่หยวนการ์เด้น
ยี่หยวงกระเด้น
วันนี้วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้ก็ดีใจจะได้กลับไปบ้านนอนบ้าน
โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาตรงนี้แล้วครับ ยี่หยวนการ์เด้นนะฮะ แล้วเราจะต้องเดินไปทางไหนต่อ มาดูเอา นี่ครับ ที่เห็นไกลๆคือยี่หยวนการ์เด้นนะฮะแต่เราต้องเดินไป ก็พอสมควรนะครับ ฝนก็ตกตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่หนึ่งทุ่มนะครับแต่ฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับวันนี้ที่ Shanghai นะครับตอนนี้ตรงทางเข้าเขาทำอะไรไม่รู้นะครับ และทางที่เราขึ้นมาก็คือยี่หยวน station นะครับทางออกเจ็ด ใกล้ที่สุดครับเดินนิดเดียวครับ ร้านของกินทางนู้นเต็มเลย เรามาถึงเอ้ยเรามาถึงยี่หยวนการ์เด้นแล้วนะครับข้างหน้าก็จะมีร้านขายของเยอะแยะมากมายนะฮะ ส่วนด้านในก็จะมีร้าน ดิ่มซำร้านหม่าล่าอะไรเยอะแยะ
มีร้านจุ่มด้วยเหรอพ่อ
ไม่รู้ นี่ครับ นี่หม่าล่าไม้ครับ นี่ครับ เราจะถึงทางเข้ากันแล้วฮะ เขามีระดับอะไรเพิ่มเติมไม่รู้ ด้านนอกคือสวยมาก นะครับ ยี่หยวนการ์เด้นนะครับผม นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับยี่หยวนการ์เด้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านด้านในกันนะครับ
เฮ้ยไปตรงนั้นพ่อไปตรงนู้น
เราก็เดินเข้ามาข้างในเลยครับแต่ว่าฝนตกอากาศไม่เอื้ออำนวยเลยเบื่อมาก มันเลยทำให้แบบบรรยากาศไม่ค่อยดีฮะ เราเดินเข้ามาด้านในแล้วครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะมากมายนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ ที่เช็คเช็คนะครับเพื่อนๆแฮมเบอร์เกอร์ เราจะเข้าไปหาของกินด้านในกันครับ มี shop ของเล่นด้วยนะครับผมเป็น shop โมเดลนะฮะอยู่ในนี้ ซูเปอร์แมน toy ไปดูอะไรโลก
แม่หุบล้อหุบโลก เนี่ยลงมานี่
มันมีแต่ซูเปอร์แมน
ใช่อยากดูซูเปอร์แมนดูก่อนว่ามีอะไรบ้างที่ดีๆอ่ะ เฮ้ยน่ารัก
เป็นโมเดลนะครับ shop นี้นะครับ ยิ่งมาด้านในยิ่งสวยครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวากัน หรือเปล่า
เลี้ยวขวา
ทางนี้ก่อนลูก
จ้าเต็มเลย
ทางนี้ก่อน
จะไปไหนทางนู้นอ่ะ
เดินมาด้านนอกครับเรากำลังหาศูนย์อาหารอยู่หาไม่เจอไม่ใช่ข้างนอกนี้นะฮะมันจะมีศูนย์อาหารที่ผมเคยมากินนะฮะ ซูเปอร์แมน toy นี้อีกฝั่งหนึ่ง เรากินอาหารที่ยี่หยวนการ์เด้นเสร็จเรียบร้อยนะครับฝนก็ยังไม่หายตกครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มฮะ คนประปรายเพราะว่าฝนมันตกนะครับ
สวยเนาะที่เนี่ยเหมือนวัดเลย
ใช่
วัดทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปบ้านพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะมาต่อที่หอไข่มุกนะคะแต่ผมไม่ไปให้คนนี้ไปแทน บ๊ายบายตึ๊ก